สวัสดีค่ะ เจอกับบิวอีกแล้วนะคะกับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ หวยจีนเช้าและบ่ายค่ะ วันที่ 21 เดือน 10 ค่ะ เจาะไปเลยนะคะ 0 7 ค่ะ เจาะ 2 ตัวค่ะ 01 03 05 และ 08 ค่ะ 71 75 76 และ 77 ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ 01 03 05 08 71 75 76 และ 77 ค่ะ แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอา 2 ตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูด 19 ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน LINE แอดรวย8 VIP ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน